สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัพเดต NBA นะครับในวันนี้มีข่าวใหญ่ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องของว่าเลเกอร์ไปแพ้ชิคาโกบูลอะไรอย่างงี้นะครับเพราะว่า <laughs> มันแพ้แบบไม่น่าแพ้แล้วก็เป็นความพ่ายแพ้ที่อเนจอนาถที่สุดอาจจะเรียกว่าแย่ที่สุดตลอดการเล่นอาชีพของเลบรอนเจมส์เลยครับเพราะว่าตอนนี้ตามสื่อต่างๆเขาก็มีหลักฐานมาพูดนะครับว่าสาม play สุดท้ายของเกมนี้เนี่ยของเกมที่เลเกอร์แพ้ชิคาโกบูลล่าสุดทุก play มีความเกี่ยวข้องกับเลบรอนเจมส์หมดเลยทั้งส่งบอลเข้าสนามแล้วโดนตัดปล่อยให้ฝั่งตรงข้ามยิงสามแต้มแล้วก็ลูกยิงครึ่งสนามของจอชกิดดี้ที่ยิงสามแต้มลงก็เป็นการป้องกันของเลบรอนเจมส์ซึ่งตรงนี้เนี่ยบางคนก็บอกว่ามันโทษเลบรอนเจมส์ไม่ได้เลบรอนเจมส์ทำดีที่สุดแล้วกับลูกสุดท้ายนึกออกไหมลูกยิงครึ่งสนามใครจะคิดว่ามันลงอะไรอย่างเงี้ยเลบรอนเจมส์ก็พยายามแบบปิดแบบพอไม่ให้ตัวเองฟาวก็พอเลยมันโทษไม่ได้แต่ว่าหลายคนก็บอกว่าเอ้ยก็อย่าไปดู play นั้น play เดียวดิ play ก่อนนั้นเลบรอนเจมส์จ่ายบอลข้างสนามจ่ายแบบเนี้ยมันจ่ายได้ที่ไหนจ่ายแบบขี้เกียจอะ lazy pass แล้วก็แบบเล่นการป้องกันไม่ละเอียดเองทั้งๆที่นำตั้งห้าแต้มเหลือแค่สิบสองวิปกติทีมอื่นเขาก็ชนะชัวร์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นเสียงที่แตกต่างกันไปซึ่งซึ่งข่าวนี้เนี่ยผมจะขออนุญาตต่อไปที่ท้ายคลิปก็แล้วกันนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยมีข่าวใหญ่ที่ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆเลยนั่นก็คือเรื่องราวของลีกใหม่ที่ เอ็น บี เอ กับ ฟีบ้า เนี่ยกำลังจะสร้างขึ้นเพราะตอนนี้มีการอัปเดตมาล่าสุดแล้วนะครับว่าทาง เอ็น บี เอ กับทาง ฟีบ้า นะครับได้ตกลงร่วมมือว่าจะสร้างไอ้ลีกนี้ขึ้นมาเนี่ยแน่ๆแล้วตัวอดัมซิลเวอร์ได้ออกมาแถลงการนะครับว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขาได้ทำการประชุมกันแล้วนะครับแล้วก็ทางฝั่งของ เอ็น บี เอ เนี่ยคนที่เป็นแบบว่าฝ่ายบริหารทั้งหมดเนี่ยต่างก็รู้สึกยินดีแล้วก็ตื่นเต้นมากแบบทุกคนโหวตเห็นด้วยนะครับที่จะสร้างลีกใหม่ขึ้นมาในขณะเดียวกันนะครับทางด้านของคุณแอนเดรียซาคริสนะครับตรงนี้ถ้าสมมติผมอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับคุณแอนเดรียซาคริสเนี่ยแกเป็นตัวแทนของทางฝั่งฟีบ้าคุณแอนเดรียก็บอกว่าเนี่ยฝั่งฟีบ้าก็เหมือนกันกรรมการทุกคนเลยทุกคนต่างยกมือโหวตเป็นเอกฉันท์เลยนะครับก็คือทุกเสียงเห็นเดียวกันหมดเลยว่าจำเป็นจะต้องสร้างลีกใหม่ที่ร่วมกับ เอ็น บี เอ ขึ้นมาซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับยูโรลีกยูโรลีกก็คือลีกที่เป็นบาสยุโรปที่เราพูดพูดกันนั่นนะครับเป็นแบบมีทีมยุโรปนู่นนี่นั่นมาแข่งกันซึ่งตรงนี้เนี่ยจากการรายงานบอกนะครับว่าทางฝั่งฟีบ้ากับยูโรลีกเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ลงรอยกันมีปัญหาอะไรกันเยอะแยะมากมายนี่จึงเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ทาง เอ็น บี เอ เนี่ยสามารถเข้ามาร่วมกับฟีบ้าได้แล้วก็ให้ความร่วมมืออย่างดีเยี่ยมโดยตอนนี้จากการประชุมนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีข้อตกลงสรุปกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าบางส่วนเนี่ยก็ถูกดำเนินการไปแล้วอย่างเช่นเรื่องของกฎกติกาในการเล่นอะไรเงี้ยอดัมซิลเวอร์บอกว่ามีแนวโน้มนะครับที่จะเล่นแบบคล้ายๆกับฝั่งยุโรปก็คือเล่นสี่สิบนาทีคือ quarter ละสิบนาทีจะเล่นประมาณนี้คือหลักๆเลยคือจะเอากฎเกณฑ์การเล่นของของของฝั่งยุโรปเป็นหลักแล้วก็จะมีกฎเกณฑ์นะครับที่เหมือนกับว่าจะเป็นการตกลงกันระหว่างตัว เอ็น บี เอ กับฟีบ้าว่าเอ้ยประมาณนี้ได้ไหมขอแบบซึ่งจากที่ผมดูเนี่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของกฎแบบสามวินาทีอะไรเงี้ยครับก็คือเหมือนกับว่าถ้าสมมติเป็นอ่าโอลิมปิกเป็นฝั่งยุโรปอะไรเงี้ยเอฝั่งป้องกันมันจะยืนแช่ข้างในสามวิได้ใช่ไหมแต่ว่าของ เอ็น บี เอ มันจะยืนแช่ไม่ได้ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าตัว เอ็น บี เอ เนี่ยอาจจะขอว่าเฮ้ยเอากฎเนี้ยของ เอ็น บี เอ มาใส่ได้ไหมเพื่อให้แบบเกมมันแบบมีความไหลลื่น smooth มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับรวมไปถึงในอนาคตถ้าสมมติว่าแชมป์ฝั่ง เอ็น บี เอ กับฝั่งขอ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 งลีกใหม่ที่จะเกิดขึ้นมาเจอกันเนี่ยหรือแม้แต่แชมป์สายเนี่ยผมเชื่อนะครับว่าในอนาคตเนี่ยสี่ ทีมที่แบบสามารถเข้าสู่รอบชิงแชมป์สายได้คือฝั่ง West กับฝั่ง East ใช่ไหมอย่างอย่างละสองถูกไหมน่าจะต้องมาเจอกับอีกสี่ทีมแบบดีที่สุดนะครับของฝั่งยุโรปนะครับของลีกใหม่ขึ้นมาซึ่งมันก็จะกลายเป็นแบบแปดทีมแล้วมาเจอกันแล้วเป็นกลายเป็นชิงเหมือนเอยูฟ่าแชมเปี้ยนคัพอะไรไอ้ลีกสูงสุดที่แบบเหมือนแบบเป็นการแข่งแบบทั่วทุกลีกมาเจอกันเออผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับอันนั้นอ่ะเป็นการคาดเดาของผมเฉยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่กฎบางอย่างที่จะต้องมีการตกลงกันเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่บอกครับว่าเดี๋ยวสองลีกนี้เนี่ยเดี๋ยวจะต้องมาแข่งเจอกันอย่างแน่นอนและนอกจากนี้นะครับถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปในช่วงประมาณสองเดือนก่อนเราก็จะเห็นข่าวนะครับว่าอดัมซิลเวอร์มีแนวโน้มครับว่าอยากจะเปลี่ยนลีก เอ็น บี เอ เนี่ยจากที่แข่งสี่สิบแปดนาทีเนี่ยให้เหลือสี่สิบนาทีเหมือนกันซึ่งอันเนี้ยมันก็ถ้าเราแบบเนื้อออกไหมเอาหลายๆอย่างมาประกอบส่วนกันมันค่อนข้างใช่ครับว่าจะให้ทั้งสองลีกเนี่ยทั้งลีก เอ็น บี เอ ที่มีอยู่แล้วก็ลีกใหม่เนี่ยมีกฎที่ใกล้เคียงกันให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เพื่อที่จะมาแข่งกันเพื่อที่นักกีฬาจะได้ไม่ต้องปรับตัวมากซึ่งตรงนี้ข้อดีมันคืออะไรข้อดีมันคือการที่เราเหล่าคนไทยเนี่ยหรือแม้แต่ชาวเอเชียหลายๆคนเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ดูบาสในช่วงเวลาที่ดีมากขึ้นซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีครับว่าบาสเกตบอลเป็นกีฬาที่ เอาจริงๆนะมันสนุกไม่แพ้ฟุตบอลแล้วก็ถ้าหากว่าเราพูดตามสถิติเนี่ยอย่างช่วงโอลิมปิกอะช่วงโอลิมปิกที่แบบทีมชาติสหรัฐมาเล่นแล้วก็มีแข่งช่วงสี่ทุ่มตอนห้าทุ่มอะไรอย่างเงี้ยโหตอนนั้นเรตติ้งของบาสเกตบอลดีมากครับแล้วมันก็ทำให้แบบว่าคนไทยหลายๆคนเนี่ยหันมาดูบาสเกตบอลขนาดเพจฟุตบอลน่ะยังแบบมาทำเรื่องบาสเกตบอลเลยนั่นหมายความว่าถ้าสมมุติว่าลีกใหม่นี้เกิดขึ้นมาจริงๆนะครับแล้วก็มีเอาซูเปอร์สตาร์ของฝั่ง เอ็น บี เอ ไปเล่นบ้างมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีการแข่งแบบสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มเอ้าผมว่าห้าทุ่มก็ได้นะเพราะว่าแข่งสี่สิบนาทีมันแข่งประมาณสองชั่วโมงไหมเริ่มดูตอนห้าทุ่มเสร็จประมาณตีหนึ่งนอนอย่างเงี้ยนึกออกไหมหรือแบบคนที่ไปแบบตามสถานบันเทิงเนาะที่เราแบบเอ้ยวันนี้เราไปนั่งดูบาสกันโอ้โหผมแบบจินตนาการเชี่ยนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเหรอวะเนี่ยแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าฝั่งยุโรปเนี่ยมันมันจะมีประเทศไหนบ้างแต่ว่าที่แน่ๆเลยเนี่ยน่าจะเป็นทางด้านของฝรั่งเศสอังกฤษนะครับอันเนี้ยสองประเทศเนี่ยน่าจะมีแน่ๆนะครับจากที่รายงานจากที่ดูมาส่วนทางฝั่งของสเปนอะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่ตัว เอ็น บี เอ เนี่ยกำลังจะพยายามไปคุยอยู่เพราะจากรายงานข่าวเนี่ยตัวอดัมซิลเวอร์บอกนะครับว่าลีกใหม่ที่จะเกิดขึ้นมานี้เนี่ยจะมีทั้งหมดสิบหกทีมแล้วก็เป็นสิบสองทีมที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เป็นสิบสองทีมที่แบบเป็นถาวรกับทีมเลยจะตั้งขึ้นมาใหม่สำหรับลีกนี้เลยแล้วก็จะมีอีกสี่ทีมครับที่จะเป็นการที่ใครอยากมาแข่งกับเราก็มาเป็นแบบว่าคุณมีทีมอยู่แล้วใช่ไหมคุณอยากมาเล่นลีกเราคุณเข้ามาเลยคุณสามารถแข่งได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ต้องสร้างทีมใหม่ดังนั้นเนี่ยซึ่งทีมที่พวกเขาจับตามองที่อยากจะให้มาเล่นนะครับในฐานะของทีมที่แบบเข้ามาเล่นได้เลยเนี่ยก็จะมีทางด้านของเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกนะครับที่มีทีมบาสแล้วก็แบบมีศักยภาพพอที่จะสามารถเข้ามาแข่งได้เลยแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับรายชื่อที่ผมบอกมานี้เนี่ยอาจจะมาเล่นหรือไม่เล่นก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าลีกใหม่นี้เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเอาถ้าพูดกันตามตรงนะมันคือถูกสร้างมาเพื่อแข่งกับยูโรลีกเพราะว่าฟีบ้าเนี่ยแกไม่ค่อยชอบกับยูโรลีกเท่าไหร่ถึงแม้ว่าคุณเอเดรียนเนี่ยแกจะบอกนะครับว่าเฮ้ยลีกใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยไม่ได้มาเพื่อที่จะทำลายล้างหรือว่าจะมาแข่งขันกับลีกเดิมที่มีอยู่คือคุณแอนเดรียนเนี่ยตอนที่มาประกาศมาแบบแถลงการเนี่ยแกไม่พูดคำว่ายูโรลีกเลยนะครับแกไม่พูดชื่อเลยนะครับแกพูดใช้คำว่าลีกนั้น that league อย่างเดียวเลยก็คือแบบให้รู้ตรงกันว่ากูหมายถึงลีกนั่นแหละแต่กูไม่พูดชื่อประมาณนี้นะครับซึ่งอันนี้มันก็เป็นสัญญาณที่บอกว่าโอ้ น่าจะลงรอยกันไม่ได้จริงๆ ในขณะเดียวกันทางด้านของโครงสร้างแล้วก็การแข่งขันเนี่ยตอนนี้นะครับทางด้านของอดัมซิลเวอร์แกออกมาบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทางลีก เอ็น บี เอ ได้เริ่มไปทำการพูดคุยกับสโมสรเดิมนะครับที่มีอยู่แล้วที่เขาแบบว่ามีสถานที่พร้อมมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปคุยว่าแบบเฮ้ยเราจะสามารถปรับปรุงบำรุงสนามที่คุณมีอยู่ได้อย่างไรเพื่อให้พร้อมสำหรับลีกใหญ่ขึ้นมาอาจจะเป็นการที่ เอ็น บี เอ เอาเงินไปให้ยืมก่อนในการสร้างสนามก่อนไหมเหมือนที่ทำกับ ดับเบิลยู เอ็น บี เอ คือตรงนี้ผมต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะว่าลีก เอ็น บี เอ เนี่ยเป็นคนดูแลกำกับ ดับเบิลยู เอ็น บี เอ ก็จริงแต่ว่า ดับเบิลยู เอ็น บี เอ เนี่ยก็คือไปยืมเงินจาก เอ็น บี เอ อีกทีนึงนะเพราะว่ามันเป็นเหมือนคนคนละบริษัทกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้ตอนนี้ ดับเบิลยู เอ็น บี เอ ก็ติดหนี้ เอ็น บี เอ อยู่ซึ่งถึงแม้จะดูแปลกๆแต่ว่ามันก็ง่ายสำหรับการจัดการดังนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นโมเดลเดียวกันครับที่ทางด้านของ เอ็น บี เอ เนี่ยจะเอาสื่อเข้าไปจะเอาเงินเข้าไปทุ่มทุนผสมกับกลุ่มทุนใหม่ที่ขึ้นมานะครับว่าเออถ้าเรามีเงินตรงนี้ให้เนี่ยคุณมาสร้างสนามนะแล้วคุณดูแลนะแล้วคุณก็ค่อยมาผ่อนจ่ายเราอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องของหลังบ้านแล้วก็ตัวอดัมซิลเวอร์บอกว่าที่เขาประกาศออกมาณตอนนี้ทั้งๆที่ข้อสรุปทุกอย่างมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์เนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าเขารู้สึกว่านี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นวิธีที่นอบน้อมที่สุดนะครับที่จะทำให้ลีกเนี่ยมันไปด้วยความ smooth เพราะอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ครับว่าตัวฟีบ้ากับทางด้านของยูโรลีกเนี่ยเขาไม่ค่อยลงรอยกันถ้าสมมุติว่าแบบฟีบ้ากับ เอ็น บี เอ คุยกันลับหลังเสร็จปุ๊บแล้วก็ปึ้งสร้างลีกใหม่ขึ้นมาทีเดียวเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดเหมือนกับว่าความไม่พร้อมหลายๆอย่างแล้วก็ทำให้ฝั่งของคนที่เขาเป็นกลุ่มกลุ่มทุนแบบเนื่องว่ากลุ่มกลุ่มกลุ่มทุนยูโรลีกหรือว่าแม้เจ้าของทีมที่แข่งอยู่ในยูโรเกิดความไม่พอใจได้ดังนั้นเนี่ยการประกาศออกมาก่อนแบบนี้มันเหมือนเป็นการปูทางเพื่อที่จะได้คุยกันก่อนว่าเฮ้ยเรากำลังจะสร้างอันนี้นะคุณสนใจไหมคุณมาทำกับเราไหมอันนี้ไม่ได้พูดถึงเจ้าของลีกนะครับกำลังพูดถึงเจ้าของทีมเจ้าของยูโรลีกคุณจะทำลีกของคุณก็ทำไปแต่เจ้าของทีมอ่ะคุณเอาทีมมาแข่งกับเราดีกว่าไหมลีกเราเนี่ยคนดูน่าจะเยอะกว่านะคุณน่าจะขายตัวได้ดีกว่านะคุณน่าจะสามารถทำกำไรได้มากกว่านะนะอันนี้คือความหมายที่เกิดขึ้นมานะครับว่าทำไมเนี่ยจำเป็นจะต้องทำการพูดคุยกันก่อนแต่ว่าอย่างไรก็ตามลีกนี้เนี่ยเกิดขึ้นแน่ๆครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเกิดขึ้นภายใน สามถึงห้า ปีนี้ผมมีความเชื่อเหมือนกันนะว่าน่าจะเป็นภายในสามปีนี้ด้วยซ้ำช้าสุดนี่คือห้าปีเพราะว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนตัว เอ็น บี เอ กับตัว ฟีบ้า เนี่ยค่อนข้างที่จะเร่งมืออย่างมากเลยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะในแง่ของเศรษฐกิจเองเรื่องของการเงินเรื่องของการขยายทีมนะครับในเพราะเอ่อจริงๆก่อนที่จะมาประกาศเรื่องนี้เนี่ยตัวอดัมซิลเวอร์เองแกก็พูดถึงเรื่องของทีม Boston Celtics นะครับที่ที่ผมรายงานไปในคลิปที่แล้วว่าตัวพวกเขาเองก็มีปัญหาเรื่องการเงินนู่นนี่นั่นทำให้ต้องขายทีมอะไรเงี้ยครับแล้วเรื่องของเพดานเงินเดือนที่มันเพิ่มขึ้นมาขึ้นเรื่อยๆเนี่ยตัว เอ็น บี เอ เองเนี่ยก็กำลังพยายามแบบเหมือนกับว่าอยากจะสร้างฐานให้เงินน่ะมันเข้ามาในในธุรกิจบาสเกตบอลมากขึ้นเพื่อที่จะทำให้ทีมเดิมที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยสามารถขยายขึ้นไปได้อย่าลืมนะครับว่าถ้าสมมุติตัว เอ็น บี เอ ทีมที่ได้แชมป์หรืออะไรเงี้ยมาแข่งกับตัวทีมที่อยู่จากฝั่งยุโรปนะโอ้โหคุณขายตั๋วทีคุณอะไรเงี้ยมันจะได้มากขึ้นเท่าไหร่แล้วตรงนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับกับ regular season ของ เอ็น บี เอ จากที่เคยแข่งแปดสิบสองเกมในลีกเองอาจจะลดเหลือแค่หกสิบเกมอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ตัว เอ็น บี เอ เองก็มีการพูดคุยกันมานานแล้วว่าเฮ้ย regular season เราแข่งกันเยอะเกินไปหรือเปล่าลดลงมาไหมจากแปดสิบสองเหลือหก สิบ นะแล้วไปแข่งกับลีกใหม่ดีกว่ามันดูแบบมีอะไรมากกว่าแล้วอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับว่า เอ็น บี เอ เนี่ยไม่ใช่องค์กรการแข่งบาสที่เป็นตัวแทนของโลกถึงแม้ว่าเวลาที่ได้แชมป์ เอ็น บี เอ จะหมายถึงการได้แชมป์โลกแบบใครเขาชอบพูดกันก็ตามแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่การแข่งขัน เอ็น บี เอ เนี่ยมันก็คือการแข่งขันที่มีคนจัดขึ้นมาก่อตั้งขึ้นมาการแข่งขันหนึ่งเท่านั้นเองอันที่มันเป็นหลักของโลกจริงๆที่แบบเป็นเหมือนสมาคมเนี่ยจริงๆมันคือฟีบ้าแต่แค่ฟีบ้ามันจัดไม่เก่งเท่ากับ เอ็น บี เอ ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยตอนก่อนช่วงที่ เอ็น บี เอ ตั้งขึ้นมามันมีการแข่งขันที่เป็นเหมือน เอ็น บี เอ นะครับประมาณยี่สิบหกเจ้าคือที่ยี่สิบหกรายการแต่ว่ารายการอื่นอาจจะทุนไม่พอการจัดการไม่ดีอะไรเงี้ยก็ล้มหายตายจากไปจนสุดท้ายเหลือแค่ เอ็น บี เอ อันเดียวแล้วก็เจริญก้าวหน้าขึ้นมาตรงนี้ดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นในแง่ของประวัติศาสตร์ในแง่ของการจัดการหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้หมดเลยครับมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้หมดเลยแล้วก็ตรงนี้เนี่ยอ่ะอีกอันนึงนะครับกฎที่เหมือนจะทำร่วมกันเลยก็คือทางฝั่งยุโรปเนี่ยไอ้ลีกใหม่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็จะใช้ระบบของการที่มีเพดานเงินเดือนด้วยเหมือนกันเพราะตัวอดัมซิลเวอร์ก็บอกว่าเออถ้าสมมุติว่าปล่อยให้เป็นแบบว่าฟรีเลยเหมือนกับที่ลีกยุโรปนะตอนนี้ทำเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดการผูกขาดกันดังนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะให้เอาระบบเหมือนกับ เอ็น บี เอ เนี่ยเอามาใช้นะครับซึ่งอดัมซิลเวอร์แกบอกว่าสาเหตุที่ทุกคนเห็นตรงกันเป็นอย่างยิ่งในการสร้างลีกใหม่นี้ขึ้นมาเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าในฝั่งของยุโรปเนี่ยบาสเกตบอลคือกีฬาอันดับสองแน่นอนครับเป็นรองฟุตบอลแต่มันมี gap และมีช่องว่างในการทำธุรกิจในการทำการตลาดเยอะมากนะเหมือนเป็น blue ocean เลยเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าลีกยุโรปอ่ะเขาไม่ได้คือเขาก็มีแข่งกันมานานอ่ะแต่มันไม่ดังเท่า เอ็น บี เอ สักทีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว เอ็น บี เอ ก็มีศักยภาพมากพอรวมไปถึงดีลนะครับที่ไปมีกับ Netflix Disney นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยที่จะทำให้มีการถ่ายทอดแบบ global มากยิ่งขึ้นอันเนี้ยคือ เอ็น บี เอ มันพร้อมมากๆพร้อมทั้งเทคโนโลยีทั้งกลุ่มทุนแล้วก็ประสบการณ์ในการจัดการดังนั้นเนี่ยโอ้โหนี่คือช่วงเวลาที่ เอ็น บี เอ ต้องทำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับและอย่างที่ผมบอกไปทำไมถึงต้องสามปีเพราะถ้าสมมติประกาศออกมาแบบนี้ถ้ามองลีกยุโรปเป็นฝั่งตรงข้ามเนี่ยลีกยุโรปเองก็ต้องทำอะไรสักอย่างไม่อย่างนั้นคนที่เขาเป็นเจ้าของลีกอ่ะคนที่เขาแบบทำทุนมาสร้างลีกขึ้นมาเงี้ยเขาก็ตายเขาก็เจ๊งเหมือนกันมันก็เลยจะเกิดการแข่งขันแบบนี้เกิดขึ้นนะครับอ่ะอันนี้เป็นข่าวที่ผมอยากจะนำเสนอมาตรงนี้แล้วผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะตื่นเต้นนะครับเพราะถ้าสมมติว่าเราได้มีโอกาสดูบาสตอน สามสี่ ทุ่มจริงๆเนี่ยโอ้โหผมเนี่ยโคตรจะอันนี้เลยนะแล้วก็อีกหนึ่งสัญญาณไว้ที่ผมคิดว่ามันน่าจะใช่แน่นอนเลยก็คือตอนนี้เนี่ยไอ้ playback อ่ะไอ้ตัวที่ผมแบบพากบาสตอนเช้าอ่ะตอนนี้เนี่ยนอกจาก เอ็น บี เอ แล้วเนี่ยเขาก็เริ่มมีเอาแบบการถ่ายทอดของบาสของฝั่งยุโรปของทีมต่างๆที่ฝั่งยุโรปเนี่ยมาให้ดูด้วยเหมือนกันเอออันนี้มันก็เลยเป็นการแบบน่าจะเป็นการคุยแบบว่าตกลงกันแล้วในเรื่องของการถ่ายทอดนะครับและทีนี้สุดท้ายกลับมาที่จังหวะของเลบรอนเจมส์ที่ปล่อยให้จอชกิดดี้ยิงสามแต้มครึ่งสนามลงไปนะครับตัวจอชกิดดี้บอกว่าเขาไม่เคยยิงลูก game winner มาก่อนเลยในชีวิต <laughs> และเขาก็คิดว่าในคืนนี้เนี่ยหลังจากที่จบเกมไปแล้วเนี่ยก่อนนอนเนี่ยเขาจะนั่งดูไอ้ลูกนี้ตลอดทั้งคืนเลย <laughs> ภูมิใจนะครับรู้สึกดีก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกไปครับว่าในชีวิตเนี่ยไม่เคยยิงลูก winner มาก่อนเลยแล้วมายิงต่อหน้าเลบรอนเจมส์ด้วยนะซึ่งมันก็เลยเป็นรูปประวัติศาสตร์ของเขาในขณะที่ตัวเลบรอนเจมส์เองก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับว่าแบบเล่นไม่ละเอียดเล่นขี้เกียจอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าอาจจะช่วงนี้มีดราม่ากับสตีเวนเอสมิธเยอะไปหน่อยสตีเวนสมิธแกก็บอกว่าเออถ้าเจอหน้าเดี๋ยวจะหมัดเข้าให้สักหมัดนึงอะไรเงี้ยเออถ้าถ้าท่านผู้ชมอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมยังไงกด Subscribe กดไลค์คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปเล่าเรื่องนั้นเพิ่มเรื่องที่สตีเวนเอสมิธตอนนี้กำลังดราม่ากับเลบรอนเจมส์